รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นข่าว เย้ สวัสดีค่ะวันเสาร์เวลาดีๆแบบนี้กลับมาเจอกับพวกเราสองคนได้ในรายการ
สวัสดีครับ ลูกโลกโลกของลูก
ลูกโลกโลกของลูกๆทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เที่ยงถึงเที่ยงครึ่งเวลาดีแบบนี้นะครับ เจอกับแน่น
ผู้การค่ะ
พี่ผู้กันครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่าครับ
ข่าวแรกเลยค่ะน้องแน่น วันเสาร์เวลาดีๆแบบนี้เนี่ยเรามีช่วงใหม่มาให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ กับช่วงเปิดโรงเรียนค่ะน้องแน่น ซึ่งขอบอกเลยนะว่าพี่ป๋อเข้าไปในโรงเรียนนี้เนี่ยหล่อที่สุดเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเป็นโรงเรียนมัธยมหญิงล้วนนั่นเอง
โอ้ถูกต้องแล้วครับว่าต้องรอ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะพี่ป๋อจะเข้าไปในโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทย ซึ่งขอบอกว่าเป็นโรงเรียนที่ไม่ใหญ่มากแต่อบอุ่นมากๆเลยค่ะ
พี่ผู้กันครับ ตอนนี้นั่นอยากดูมากๆเลยแหละครับ
ไปดูกันเลยไหม
ได้ครับ
ตามไปเลย
เย้ เปิดโรงเรียน
เตรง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 โอ้โห เปิดตัวมาขนาดนี้ครับ อยู่กับป๋อนะครับในช่วงเปิดโรงเรียนนั่นเองครับ วันนี้มาที่โรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทยครับ น้องๆ โรงเรียนนี้ครับมีความสามารถในด้านดนตรีไทยครับ ได้ข่าวมา เดี๋ยววันนี้ครับจะไปตามหาน้องๆกัน จะเก่งขนาดไหนตามมาเลยครับ
โรงเรียนคือสถานที่แห่งการเรียนรู้ และเก็บความทรงจำดีๆของวัยอันสดใส วัยแห่งการค้นหาสิ่งใหม่ๆ เปิดโรงเรียนของเราในวันนี้ เรามากันที่โรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทย โรงเรียนหญิงล้วนที่มีนักเรียนระดับมัธยมศึกษา มีพระพุทธรูปประจำโรงเรียน คือพระพุทธสัมพันนีศรีสุริโยไทย เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียน และมีคติธรรมของโรงเรียนก็คือ ขยันประหยัดซื่อสัตย์เสียสละ รับผิดชอบประกอบกรรมดี มีวินัย
เอาละครับตอนนี้ป๋อก็อยู่ในบริเวณโรงเรียนแล้วนะฮะเห็นน้องๆทำกิจกรรมกันเยอะมากเลยทีเดียวเชื่อว่าน้องๆนักดนตรีไทยนะครับน่าจะอยู่บนตึกเดี๋ยวตามเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ และนี่แหละครับ นักเรียนนะฮะนักดนตรีไทยนะครับของโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทยครับ
วงดนตรีไทยของโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทย เคยไปแสดงในโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเมืองลอสแองเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา และโรงเรียนมูฮัมหมัดดิยาสาม ประเทศอินโดนีเซีย และน้องๆเหล่านี้ยังมีดีกรีได้รับรางวัลพระราชทานอีกมากมาย
เอาละครับ ตอนนี้ก็อยู่กับนักเรียนนะฮะ นักดนตรีไทยนะครับ ประจำโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทยนะครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่เป็นตัวแทนสองคนที่คัดเลือกมาว่าพูดเก่งที่สุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> ดูงงๆนะ เออ แต่ว่าเทปนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเทปที่ป๋อเนี่ยนั่งเรียบร้อยที่สุดเลยอ่ะ ไม่เคยเรียบร้อยขนาดนี้เลย ปกติจะนั่งแบบเก้งก้างนะฮะ แต่ว่ามาอยู่ในวงดนตรีไทยนะฮะ ก็ต้องเรียบร้อยนิดนึงเอ่อนักเรียนดนตรีไทยนี่เรียบร้อยทุกคนเลยเปล่า
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยเปล่า
เรียบร้อยค่ะ
<laughs> เออเออน่าจะเรียบร้อยนะ
ไม่ใช่ว่าเป็นคนเรียบร้อย แล้วจะเข้ามาอยู่ในวงดนตรีไทยนี้ได้นะครับ น้องๆเขาบอกว่าถ้าใครอยากจะเป็นต้องผ่านการทดสอบคัดเลือก โดยจะต้องซ้อมเครื่องมือที่ตนเองถนัดมาให้ชำนาญ และถ้าใครมีผลงานการแสดงหรือการประกวดมาแล้ว เอาพอร์ตมายื่นให้กรรมการดู ก็จะได้รับพิจารณาเป็นพิเศษเลยครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรคะ
ชื่อนางสาวสุพรรษาสุภิรมย์ชื่อเล่นชื่อมิ่งค่ะ
น้องมิ่งมอะไรคะ
ม หกค่ะ
มหกแล้ว แล้วหนูอะคะ
นางสาวกนกวรรณแก้วจินดาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องดีมค่ะ
อ่าม
อยู่ม สี่ ค่ะ
มสี่ Dreaming อ่า Dreaming Dream เล่นเอ่อเครื่องดนตรีอะไรเป็นหลักคะ
หนูขับขับร้องเพลงไทยค่ะ
ขับร้อง ปกติฝึกซ้อมที่นี่ปะคะ
ใช่ค่ะ ฝึกซ้อมที่นี่ค่ะ
แต่ที่ซ้อมเมื่อกี้เนี่ย พี่มานั่งฟังแล้วเนี่ย ไม่มีเสียงร้องนะ อยากได้ยินเสียงร้องแบบสดๆอ้าวใครอยากได้ยินเสียงเพื่อนปรบมือ ตายแล้วไม่ตั้งใจเลยเพื่อนๆปรบมือกดดันขนาดนี้ต้องโชว์แล้วค่ะ
วาง จา
ปรบมือหน่อยค่ะ โอ้โห สุดยอด
โอ้โห น้องดรีม เพราะจริงๆเลยครับ รับรองว่าอนาคตไกลแน่นอน น้องๆเขาก็บอกว่าที่พวกเราชอบเล่นดนตรีไทย ก็เพราะเสียงของดนตรีไทย มีความนุ่มนวลไพเราะทำให้เรามีความสุขเมื่อได้เล่น แล้วก็ยังช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลาย แถมยังบอกอีกว่าเสน่ห์ของดนตรีไทย อยู่ที่การดำเนินของทำนองของแต่ละเครื่องดนตรีที่มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน แต่เมื่อรวมกันแล้วทำให้เกิดเสียงที่ลงตัวไพเราะนุ่มนวลเมื่อได้ยินได้ฟังก็เป็นที่รู้กันดีว่านี่แหละคือดนตรีไทยครับ
ในความคิดของน้องมิ่งค่ะ หนูคิดว่าอยากจะให้วงนี้เนี่ยก้าวไปถึงขั้นไหนไปประกวดอะไรอีก ไปโชว์ที่ไหนอีก
ก็ประกวดงานต่างๆอะค่ะที่เราได้ผ่านมาคือที่เราแบบไม่ได้ประสบความสำเร็จที่แบบว่ายังไม่ได้รับรางวัลนะคะ
อื
เพราะว่า
ม
ทุกทุกงานมันเป็นประสบการณ์นะคะ
ค่ะ
ทั้งที่ได้รางวัลแล้วก็ไม่ได้รางวัล
ค่ะ
ก็ปีหน้าก็อยากจะให้ประกวดอีกเพื่อพัฒนาฝีมือตัวเองอีกค่ะ
ไปแก้ไปแก้มือ
ไปแก้มือ
อ่ายอมไม่ได้เรื่องนี้
ใช่ค่ะ
ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ
ลูกสมเด็จสมเด็จพระสุริโยไทยค่ะ
อ่านี่เป็นไงล่ะ เอาละครับคุยกันมาพอสมควรนะครับ คาดว่าน้องๆเนี่ยจะต้องมีมุมโปรดมุมสบายที่เอาไว้นั่งชิลนะฮะเอาไว้นั่งเมาส์กันอย่างนี้มีไหมคะ ข้างล่างมีไหม
มีค่ะ มีค่ะ
วันนี้พาไปหน่อยนะ แต่ว่าวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับน้องๆนะครับอ่านักดนตรีเป็นนักดนตรีไทยด้วยนะครับ ประจำโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทยขอบคุณนะครับ เออเดี๋ยวส่งตัวแทนไปเนาะสองคนนะครับดีมมิ่งนะครับคล้ายๆวินนิ่งนะฮะไปครับ